วิดีทัศน์เพื่อการศึกษา พืชมีดอกและพืชไม่มีดอก flowering and non-flowering plants โดยนายฉัตรชัย ดอนโคตรจันทร์ รหัสนักศึกษา 58250100302 นักศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ปีการศึกษา 2558 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน
พืช plants เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญต่อคนและสัตว์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นแหล่งอาหารและอากาศ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนและสัตว์ และยังช่วยสร้างสมดุลให้แก่ธรรมชาติ ซึ่งพืชในโลกนี้มีมากมายหลายชนิด นักวิทยาศาสตร์จึงได้ใช้เกณฑ์ต่างๆ ในการจัดหมวดหมู่ของพืช เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดหมวดหมู่ของพืชที่แสดงถึงสายพันธุ์ของพืชที่ใกล้ชิดที่สุดคือ การจำแนกพืชโดยการสืบพันธุ์ ซึ่งทำให้สามารถแบ่งพืชได้เป็นสองกลุ่ม ได้แก่ พืชมีดอก และพืชไม่มีดอก หรือพืชไร้ดอก พืชมีดอก flowering plants หมายถึง พืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกไว้สำหรับสืบพันธุ์ จัดเป็นพืชชั้นสูง ได้แก่ พืชส่วนมากที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไป ดอกของพืชจำแนกตามการเกิดได้สองชนิด คือ 1. ดอกเดี่ยว คือดอกที่โผล่ขึ้นมาจากก้านชูดอกเพียงก้านเดียว เช่น กุหลาบ ดอกบัว 2. ดอกช่อ คือดอกหลายๆ ดอกที่ออกดอกมาจากก้านดอกเดียวกัน เช่น ดอกเข็ม ดอกกล้วยไม้ ดอกมะเขือ Eggplant flower ชบา Chinese rose พู่ระหง Hibiscus กุหลาบ Rose ตำลึง Ivy gourd มะละกอ Papaya ดอกบวบ Sprout gourd พืชมีดอกบางชนิดมีขนาดใหญ่ สามารถสังเกตได้ชัดเจน แต่บางชนิดก็มีดอกขนาดเล็กมาก จนสังเกตไม่ค่อยจะเห็น เช่น จอก แหน เป็นต้น พืชมีดอกบางชนิดไม่ค่อยออกดอก นานๆจึงออกดอก ให้เราได้เห็นสักครั้งหนึ่ง เช่น ไผ่ ตะไคร้ ว่านต่างๆ ดอกข่า Galangal flower โกสน Croton ดอกไผ่ Bamboo flower ดอกวาสนา Cape of Good พืชไม่มีดอก หรือพืชไร้ดอก Non-flowering plants หมายถึง พืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วไม่มีดอก จัดเป็นพืชที่มีวิวัฒนาการต่ำกว่าพืชมีดอก มีจำนวนชนิดไม่มากเท่าพืชมีดอก เราจึงพบได้น้อยกว่าพืชมีดอก เช่น มอส เฟิร์น สน ปรง แปะก๊วย หวายทะนอย หญ้าถอดปล้อง หรือหญ้าหางม้า ปรง ไซแคด ผักกูด Vegetable fern ชายผ้าสีดา Staghorn fern เฟิร์นหางไก่ Spider brake กระแตไต่ไม้ Oak leaf fern นอกจากนี้ พืชหรือ plant ยังแบ่งออกเป็น พืชไม่มีเมล็ด และพืชมีเมล็ด พืชไม่มีเมล็ด Don't make seed plants พืชมีเมล็ด Make seed plants ขอขอบคุณในการรับชมวิดีทัศน์เพื่อการศึกษาครั้งนี้ครับ